สวัสดีครับ พบกับการเจาะลึกประเด็นน่าสนใจที่เราคัดมาให้ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของ Constellation Energy หรือ CEG ครับ บริษัทนี้อาจจะไม่ได้ชื่อหวือหวาเหมือนหุ้น AI ที่เราได้ยินกันบ่อยๆ นะครับ แต่เชื่อไหมครับว่าบริษัทนี้แหละคือพลังงานที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังการปฏิวัติเทคโนโลยีทั้งหมดเลย
เคยสงสัยกันไหมครับว่า อะไรกันแน่คือพลังขับเคลื่อนที่แท้จริงในยุค AI คือนอกเหนือจากเรื่องชิปเทพๆหรือข้อมูลมหาศาลแล้วเนี่ย มันมีทรัพยากรอีกอย่างหนึ่งที่สำคัญมากๆ ขาดไปไม่ได้เลย และเป็นตัวกำหนดการเติบโตของ AI อย่างแท้จริงเลยครับ
และคำตอบก็คือ พลังงานสะอาดที่ต้องมีให้ใช้ตลอด 24 ชั่วโมงไม่มีวันหยุดครับ ใช่แล้วครับ เรามักจะตื่นเต้นกับ NVIDIA หรือพวกคลาวด์ต่างๆ แต่สิ่งที่ค้ำจุนเทคโนโลยีพวกนี้ไว้ทั้งหมดก็คือไฟฟ้าที่ต้องเสถียรสุดๆ และมีปริมาณมหาศาลพอให้ใช้ได้แบบไม่มีสะดุดนั่นเอง
ทีนี้คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมต้องเป็นพลังงานนิวเคลียร์ล่ะ ทำไมความต้องการพลังงานของพวก Data Center ที่ใช้รัน AI มันถึงไม่เหมือนกับที่อื่น และทำไมจู่ๆพลังงานนิวเคลียร์ถึงกลายมาเป็นตัวเลือกที่ดูจะสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
ก่อนอื่นเราต้องมาเข้าใจคำว่าพลังงานฐานหรือ base load power กันก่อนนะครับ ลองนึกภาพง่ายๆ มันคือพลังงานขั้นต่ำสุดที่ระบบไฟฟ้าต้องมีจ่ายตลอดเวลา ย้ำว่าตลอดเวลานะครับ ซึ่งนี่แหละคือหัวใจของโครงสร้างพื้นฐานอย่าง Data Center ของ AI ที่จะดับไปแม้แต่วินาทีเดียวไม่ได้เลย
และจุดนี้แหละครับที่ทำให้นิวเคลียร์กลายเป็นพระเอกขึ้นมาเลย เพราะถ้าเราไปเทียบกับพลังงานหมุนเวียนอย่างลมหรือโซลาร์เซลล์ พวกนั้นจะผลิตไฟได้ก็ต่อเมื่อมีลมมีแดดใช่ไหมครับ แต่นิวเคลียร์เนี่ยผลิตไฟได้นิ่ง ๆ ตลอด 24 ชั่วโมง แถมยังมีค่า capacity factor หรือประสิทธิภาพการเดินเครื่องที่สูงปรี๊ดเกิน 90%แปลว่ามันทำงานได้เกือบเต็มกำลังตลอดเวลา นี่แหละครับคือสิ่งที่ AI ต้องการเลย เอาละครับ มาทำความรู้จักกับพระเอกของเรื่องในวันนี้กันดีกว่า นั่นก็คือ Constellation Energy หรือ CEG ซึ่งต้องบอกว่าเป็นผู้เล่นรายใหญ่ที่สุดในธุรกิจโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ของสหรัฐอเมริกาเลยครับ
ดูจากพอร์ตการผลิตพลังงานก็จะเห็นเลยครับว่า CEG พึ่งพานิวเคลียร์เป็นหลักแบบทิ้งห่างพลังงานรูปแบบอื่นเลย ซึ่งนี่แหละคือจุดแข็งและข้อได้เปรียบสำคัญที่ทำให้ CEG กลายเป็นผู้ผลิตพลังงานสะอาดรายใหญ่ที่สุดในอเมริกาไปโดยปริยาย
และตัวเลขนี้ 94.1%ต้องบอกว่ามันสุดยอดมากครับ นี่คือตัวเลขคาดการณ์ capacity factor ของโรงไฟฟ้านิวเคลียร์ในปี 2025 ซึ่งมันตอกย้ำถึงประสิทธิภาพการทำงานที่สูงมากๆ และความน่าเชื่อถือที่หาใครเทียบได้ยาก อย่างที่เราคุยกันไปเมื่อสักครู่นี้เองครับ
โอเคครับ รู้จักบริษัทกันแล้ว ทีนี้มาดูของจริงกันดีกว่าว่า การเติบโตที่คาดการณ์กันไว้เนี่ย มันมาจากไหน มีอะไรที่เป็นรูปธรรมจับต้องได้บ้าง โดยเฉพาะดีลที่เกี่ยวกับภาคเทคโนโลยี และโครงการใหญ่ ๆ ของบริษัทครับ ปัจจัยขับเคลื่อนการเติบโตนี่ชัดเจนมากๆเลยครับ อย่างแรกเลยคือการไปเซ็นสัญญาขายไฟฟ้าระยะยาวถึง 20 ปีกับลูกค้ารายใหญ่อย่าง Microsoft และ Meta ซึ่งอันนี้ก็คือการันตีรายได้ไปยาวๆเลย ไม่แค่นั้นนะครับ ยังได้รับการสนับสนุนจากภาครัฐผ่านเครดิตภาษีอีก แถมยังมีการลงทุนครั้งใหญ่ อย่างการปลุกโรงไฟฟ้า Three Mile Island ให้กลับมาเดินเครื่องใหม่เพื่อป้อนไฟให้ Microsoft โดยเฉพาะเลยด้วย แล้วทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยมันส่งผลต่อตัวเลขทางการเงินยังไง ดูกราฟนี้จะเห็นภาพเลยครับ นี่คือการคาดการณ์กำไรต่อหุ้นหรือ EPS ที่คาดว่าจะพุ่งสูงขึ้นอย่างชัดเจนมากๆ โดยเฉพาะช่วงตั้งแต่ปี 2028 เป็นต้นไป ซึ่งก็คือช่วงเวลาที่โครงการใหญ่ ๆ ที่ลงทุนไปจะเริ่มรับรู้รายได้เข้ามาเต็มที่นั่นเอง
แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เหรียญมี 2 ด้านเสมอ หุ้นที่วิ่งขึ้นมาแรงขนาดนี้ มันก็ต้องมีความเสี่ยงที่เราต้องดูกันให้ดีๆเหมือนกัน โดยเฉพาะเรื่องการประเมินมูลค่า ว่ามันสะท้อนอนาคตไปมากน้อยแค่ไหนแล้ว
กราฟนี้มันฟ้องชัดเจนเลยครับ ดูเส้นสีน้ำเงินนั่นสิครับ นั่นคือหุ้นของ CEG เทียบกับเส้นสีส้มที่เป็นดัชนี S&P 500 โอ้โห ต้องบอกว่ามันทิ้งกันไม่เห็นฝุ่นเลยนะตั้งแต่ปี 2022 เป็นต้นมา ซึ่งนี่แหละครับที่ทำให้เกิดคำถามสำคัญว่า ณ ราคาปัจจุบันมันแพงเกินไปแล้วหรือยัง
ดังนั้นความเสี่ยงหลักๆ ที่ต้องจับตาดูก็คือ 1. ความเสี่ยงที่โครงการใหญ่ ๆ อาจจะล่าช้าหรือใช้งบบานปลาย 2. ความไม่แน่นอนของนโยบายภาครัฐในอนาคตว่าจะยังสนับสนุนเหมือนเดิมไหม และ 3. ก็คือแรงกดดันจากภาพใหญ่ทางเศรษฐกิจ อย่างเรื่องอัตราดอกเบี้ยที่ยังสูงอยู่ ซึ่งอาจจะทำให้ต้นทุนทางการเงินของบริษัทเพิ่มขึ้นได้ครับ
เอาละครับทีนี้เราลองถอยออกมาดูภาพใหญ่กันบ้างดีกว่า เพราะแน่นอนว่า CEG ไม่ได้เป็นผู้เล่นเพียงคนเดียวในสนามรบพลังงานนี้ ยังมีผู้เล่นรายใหญ่อื่น ๆ อีกที่น่าสนใจไม่แพ้กันครับ
นอกจาก CEG ที่เน้นนิวเคลียร์เป็นหลักแล้วก็มีอย่าง Vistra Corp ที่เก่งเรื่องก๊าซธรรมชาติกับระบบกักเก็บพลังงาน มี NextEra Energy ที่เป็นเบอร์หนึ่งของโลกด้านพลังงานลมและแสงอาทิตย์ หรือ Duke Energy ที่เป็นธุรกิจสาธารณูปโภคแบบผสมผสาน ซึ่งแต่ละเจ้าก็มีกลยุทธ์และจุดแข็งที่แตกต่างกันไปครับ
ทั้งหมดนี้ทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นนะครับว่า ในยุค AI แบบนี้ การมีแหล่งพลังงานสะอาดที่เชื่อถือได้อยู่ในมือ มันไม่ใช่แค่การทำธุรกิจไฟฟ้าแบบเดิมๆอีกต่อไปแล้ว แต่มันคือความได้เปรียบเชิงกลยุทธ์ที่สำคัญมากๆสำหรับอนาคตเลยครับ และนั่นคือทั้งหมดที่เรานำมาเจาะลึกกันในวันนี้ครับคำถามสุดท้ายที่อยากจะชวนคิดต่อก็คือ ในบรรดาผู้เล่นในสมรภูมินี้ อยากให้เรานำหุ้นตัวไหนมาวิเคราะห์เป็นตัวต่อไปมากที่สุดครับ ระหว่าง Vistra NextEra หรือว่า Duke หรือมีตัวอื่นที่น่าสนใจอีก ลองบอกให้เรารู้ในคอมเมนต์ได้เลยนะครับ